สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ โอ้ช่วงนี้ฝนตกนะฮะฝนตกตกแรงนะครับ ตกแรงมากยังไงก็ ระมัดระวังเลยนะครับ นะฮะ บางทีก็น้ำท่วมฉับพลันก็มี นะครับ แต่ธรรมดานะครับบางทีก็ภัยธรรมชาตินะครับเราก็ต้องระมัดระวังเอา นะครับภัยธรรมชาติเราก็ต้องระมัดระวังเอา นะฮะ อ่ะยังไงก็ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันนะครับกับเซียนตัวใหญ่นะฮะช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ พิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่านะครับ สามอย่างสามหลักนี้นะฮะ นะครับสามอย่างสามหลักนี้นะครับใช้ในการดูพระใช้ในการ ศึกษา สะสมนะครับ ก็ บางครั้ง พระเครื่องเนี่ยนะครับ บางทีผมก็ต้องยอมรับว่า ราคาพระก็อยู่ที่ว่าใครเป็นเจ้าของด้วยนะครับ นะฮะราคาพระนี่อยู่ที่ว่าใครเป็นเจ้าของด้วยนะครับ อยู่กับท่านหนึ่งก็อาจจะแพงนะครับต่อให้อยู่องค์เดียวกันอีกท่านหนึ่งก็อาจจะขายได้ราคาถูกกว่า นะครับมันแล้วแต่มันแล้วแต่เนาะมันแล้วแต่ว่า ความน่าเชื่อถือนะครับความน่าเชื่อถือด้วยนะฮะหลายๆอย่าง นะครับอ่ะไหนผมพามาดูวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง นะครับ <coughs> วันนี้ได้เลี่ยมเงินมาสองชิ้นนะครับได้ตลับเงินมาชิ้นหนึ่ง นะฮะ <coughs> ประมาณนั้นนะครับ ผมเอา สมเด็จ ใส่ตลับเงินละนะครับเพราะพระเปลี่ยนเปลี่ยนตลับ นะครับคือ คือพระเนี่ยนะฮะ บางทีก็ อยู่ที่ เขาเรียกว่าไงล่ะ อยู่ที่เครื่องประดับด้วยนะครับอยู่ที่เครื่องประดับด้วยนะ ตลับสแตนเลสตลับพุกตลับเงินตลับทองนะฮะ เลี่ยมเงินเลี่ยมทองนะครับ นะครับอยู่ที่เฟอร์นิเจอร์ด้วยนะฮะนะครับบางทีก็ทำให้หน้าพระดูสวยขึ้นดูดีขึ้น นะครับพอดีพระองค์นี้ ชอบเป็นการส่วนตัวก็ไม่ได้มีอะไรมากละฮะนะครับในการเล่นพระคือเรามันอยู่ที่ว่าเราชอบหรือเปล่า นะครับอย่างผมชอบ ผมก็รู้สึกว่าผมยัง ไม่ได้ที่จะอยาก ปล่อยอะไรประมาณนี้ผมก็เก็บเก็บไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับ นะครับเอาไว้เมื่อถึงเวลาฮะเมื่อถึงเวลาถ้าเราอยาก ถ้าเรารู้สึกว่ามีได้ราคาที่เราพอใจเราอยากปล่อยแล้วก็ค่อยปล่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับพระเครื่องนี่ นะครับ ที่ผมเอาให้ดูนี่ไม่ใช่อะไรฮะผมเอาให้ดูคือว่า ผมใส่ตลับเงินละ นะครับตลับเงินไว้นี่กับผมนานละนะครับ ตอนแรกใส่หลวงพ่อก้อนเอาไว้นะฮะพอดีหลวงพ่อก้อนก็เลยเอาใส่ตลับพุก นะครับ นี่เป็นตลับสังตัดนะฮะก็เลย นะเอาใส่หลวงพ่อก้อนแทนนะฮะเอาสมเด็จมาใส่ตลับเงิน นะครับก็สวยดีนะครับก็สวยดีเป็นคนชอบเล่นพระสมเด็จ นะครับเป็นคนชอบเล่นพระสมเด็จนะฮะรู้สึกว่า เห็นเราชอบ <laughs> พระสมเด็จดีทุกทางหนึ่งทุกด้านนะฮะนะครับพุทธคุณนี่ครอบจักรวาล นะครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับสวยดีนะฮะตลับเงินนะครับ <coughs> นี่เป็นเหรียญอ่า เหรียญหลวงพ่อพรหม นะครับนี่เป็นตลับเงินฮะนะครับเงินนี่ผมขัดละนะครับ ขัดแล้วก็ขาวจั่วเลยฮะนะครับแสดงว่าเปอร์เซ็นต์เงินเขาค่อนข้างที่จะ ผสมน้อยเขาว่าผสมน้อยอาจจะมีเขาอาจจะใช้ผมอาจจะใช้คำว่าการผสมของ ของแต่ละท่านนะครับของแต่ละที่นะครับอาจจะเป็นส่วนผสมที่แตกต่างกันออกไป นะครับองค์นี้ก็ดำฮะพอดำเสร็จนะครับผมก็ขัด ยางลบนี่แหละครับขัดนะครับโอ้ขัดง่ายฮะขัดออกขาวจั่วเลยนะครับเงินเขาเงินเขา ค่อนข้างที่จะขัดง่ายนะครับบางท่านเออเงินบางบางที่โอ้ขัดยากเยอะแยะก็มีนะครับแต่ก็แล้วแต่แล้วแต่นะครับ นี่เป็นตลับเก่านะครับนี่เป็นตลับเก่านะฮะหลวงพ่อพรหมฮะเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเนื้ออัลปาก้า นะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้ออัลปาก้า นะครับสวยดี นะครับหลวงพ่อพรหมนี่คงไม่มีใครไม่รู้จัก นะครับหลวงพ่อพรหมคงไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ผมถือว่าท่านนี้เป็นพระเกจิที่ ในวงการในการเล่นพระเครื่องเราต้องรู้จักนะฮะ เพราะว่าท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดังมาก นะครับมีชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดังมากนะฮะแล้วก็เป็นตลับเงินนะฮะเป็นเนื้อปากก้านะฮะตลับเงิน นะครับ <coughs> องค์นี้เป็นสมเด็จ นะครับสมเด็จเลี่ยมเงินนะฮะวันนี้ได้สมเด็จเลี่ยมเงินมาสองชิ้น นะครับ สมเด็จเลี่ยมเงินตรงนี้ก็ตีลงไปพิมพ์ใหญ่นะครับช่วงซอกแขนอะไรพวกนี้ นะครับอย่างนี้เราตีลงทางพิมพ์ใหญ่ นะฮะพิมพ์พระอย่างนี้ก็ตีลงทางโซนวัดระฆัง นะครับก็ต้องตีลงทางโซนนั้นนะฮะก็ต้องตีลงทางโซนนั้น นะครับแล้วก็เลี่ยมเงินนะฮะแล้วก็เลี่ยมเงินมานี่เลี่ยมเงินใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยนะครับเลี่ยมเงินใหม่ๆเลย บางทีเราเราเห็นเราส่อง เราชอบเราก็เช่านั่นเอง นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับในการเล่นพระ นะครับเหมือนเดิมนะพุทธคุณพระสมเด็จก็ครอบคลุมจักรวาลเหมือนเดิมนะครับคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยมโชคลาภ นะครับครอบคลุมหลายหลายอย่างนะพระสมเด็จนี่ นะครับ องค์นี้ก็สมเด็จอีกองค์หนึ่งที่ได้มานะครับวันนี้ได้สมเด็จเลี่ยมเงินมาสองชิ้นนะครับแล้วก็ได้เหรียญพระพรหมตลับเงินมาชิ้นหนึ่ง นะที่ได้มาวันนี้นะฮะที่ได้มาวันนี้นะ นะครับ ก็ ในการเล่นพระสมเด็จผมก็ถือว่าเป็นการพระสมเด็จนี่เป็นพระที่ถือว่าในวงการพระเครื่องเนี่ย นะครับมีราคาเล่นหาแพงที่สุดเลยนะฮะ ในวงการพระเครื่องนะครับ มีราคาเล่นหาถือว่าแพงมากนะครับถือว่าแพงที่สุดเลยก็ว่าได้นะ นะครับเพราะว่าเป็นพระที่หลายๆท่านนะครับต้องการ ครอบครองเป็นเจ้าของอะไรประมาณนี้แหละ นะครับ เนาะ แต่ก็ธรรมดานะครับก็ทำให้หลายๆท่านนะครับบางท่านก็มีกำลังเช่าก็เช่ากับราคาแพงๆได้แต่บางท่านที่กำลังไม่พอขนาดนั้นบางทีจะไปเช่าองค์แล้วเป็นหลักล้านก็คงจะไม่ไหวนะครับฉะนั้นก็คงจะต้องหาเขาเรียกว่าไงล่ะ ต้องหาความรู้ความสามารถนะครับในการเล่นพระนะครับทำยังไงเราจะ เอ่อพอมีพระดีๆหลักๆห้อยเขาบ้างนะครับหรือทำยังไงนะฮะนะครับถ้าไม่มีรุ่นนี้นะครับเราจะ หารุ่นอื่นแทนได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับบางทีผมว่ามันก็เป็นการ เขาเรียกว่าไงเป็นการเหมือนกับทดแทนกันนะฮะนะครับเป็นการทดแทนกันนะครับเกจิองค์เดียวปลุกเสกนะฮะแต่พิมพ์นี้แพงหน่อยแล้วก็ลดหลั่นลงมาเล่นอีกพิมพ์หนึ่งอะไรประมาณนี้ นะครับซึ่งสบายกระเป๋าขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับองค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะครับได้สมเด็จมาสององค์ นะครับได้สมเด็จมาสององค์องค์นี้หลวงพ่อโตฮะ หลวงพ่อโตบางกะทิงฮะอยุธยานะครับ หลวงพ่อโตบางกะทิงอยุธยาเนี่ยท่านเป็นพระอยู่ใน <coughs> จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอยู่ในสมัยของเอ่อ กรุงศรีอยุธยา นะครับหลวงพ่อโตบางกะทิงอายุพระก็สักสี่ร้อยกว่าปี นะครับอายุพระก็สักสี่ร้อยกว่าปีสมัยก่อนนะฮะ นะครับเขาถือว่า นักเลงแต่ก่อนแต่เก่าเนี่ยนะฮะจะห้อยหลวงพ่อโตเนี่ยองค์เดียวเลยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่แมลงวันไม่ได้กินเลือดนะครับพูดถึงสายเหนียวเลยหลวงพ่อโตเนี่ยฮะสายเหนียวแต่ก่อนเขาจะชอบเล่นผ้าเหนียวนะ นะครับผ้าสายเหนียวนะฮะแต่พอช่วงหลังมาเอ่อผ้าสายเหนียวค่อนข้างจะกระแสลดลงนะฮะจะมาเล่นเด่นเกี่ยวกับด้ามเมตตานะครับแต่ก็ยังก็มีราคาอยู่มีก็พอมีราคาอยู่นะฮะเล่นหลักพันหลักหมื่นอยู่ นะครับสำหรับหลวงพ่อโตบางกะทิงจังหวัดอยุธยาหลวงพ่อโตนี่จริงๆแล้วไม่ได้ขึ้นเฉพาะกุบางกะทิงนะครับขึ้นหลายกุนะฮะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นเฉพาะจังหวัดอยุธยาจังหวัดรอบรอบใกล้ๆกันก็ขึ้นนะฮะแต่ก็อย่างว่าเขาจะตีลงทางกุบางกะทิงหมดเพราะว่าเป็นที่รู้จักกันแหละ นะครับเป็นที่รู้จักกันละนะครับจะมีสองจะมีอยู่สองพิมพ์นะครับจะมีอยู่สองปางด้วยกันนะฮะสองพิมพ์ผมต้องต้องต้องเรียกสองพิมพ์เนาะจะมีอยู่สองพิมพ์นะฮะจะมีปางจะมีปางมารวิชัยอย่างนี้เขาเรียกว่าปางมารวิชัยนะครับปางมารวิชัยอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นปาง ปางสมาธิปางสมาธิก็นั่งขัดสมาเออนั่งมือมือก็จะมาซ้อนกันยังไงฮะนะครับถ้ามือขวานะครับ ตบอยู่ตรงหัวเข่าเนี่ยนะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าปางมารวิชัย นะครับเขาเรียกว่าปางมารวิชัยจะมีอยู่สองพิมพ์ด้วยกันนะครับนะฮะหลังลายกาบหมาก นะครับภาคนี้ก็สวยดีนะครับพอขึ้นกล้องแล้วก็พระก็ดูเนื้อหาโซนมันดี นะครับหลวงพ่อโตบางกะทิงนะครับสายเหนียวนะฮะสุดยอดนะพระยุทธยานี่นะครับ พระยุทธยานี่เป็นมีพระที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะมีพระที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์พิมพ์ซุ้มกอข้างรัศมีนะครับเป็นเนื้อข้างนะนี่เป็นเนื้อข้าง นะครับพระเนื้อข้างเนี่ยนะฮะนะฮะเกจิเดียวที่ผมนึกออกนะฮะคือหลวงพ่อทองสุข หลวงพ่อทองสุขนะครับตโนดหลวงเพชรบุรีฮะนะครับนึกออกถ้าบอกว่าข้างเหนือลายเนี่ยนึกออกก็คือหลวงพ่อทองสุข นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ซุ้มกอข้างรัศมีนะครับเป็นเนื้อข้าง นะครับเป็นเนื้อข้างนะฮะเนื้อข้างนะครับโอ้หลวงพ่อทองสุขนี่คงไม่มีใครไม่รู้จักท่านนะฮะ นะครับสมัยสงครามนี่หลวงพ่อทองสุขก็เป็นอีกเกจิหนึ่งนะครับที่ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมาก นะครับแล้วทุกวันนี้ก็ในวงการเล่นพระก็คงไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ จังหวัดเพชรบุรีข้างเหนือลายหลวงพ่อทองสุข นะฮะข้างเหนือลายหลวงพ่อทองสุขนะครับพิมพ์ซุ้มกอข้างรัศมีนะครับสวยดีนะฮะ นะครับส่วนองค์นี้ นะครับองค์นี้เป็นราหูอมจันทร์นะครับราหูอมจันทร์ราหูอมพระอาทิตย์นะฮะแล้วแต่ นะครับ สายเอ่อเสริมดวงหนุนดวงนะครับถ้าราหูอมจันทร์นี่นะฮะเสริมดวงหนุนดวงฮะ นะครับเพราะว่าใครที่ดวงตกนะครับใครที่ดวงตกปีชงเนี่ยนะนะครับ เอ่อเขาให้หาราหู นะครับราหูกะลาแกะนะครับ ราหูกะลาแกะติดตัวไว้นะครับถ้างั้นก็หาเมฆสิทธิ์ นะครับเมฆสิทธิ์ติดตัวไว้นะฮะเขาจะเรียกเขาเขาถือว่าช่วยเสริมดวงหนุนดวงนะฮะกลับร้ายกลายเป็นดีเหมือนกันนะครับนี่เป็นเอ่อพระราหูนะฮะราหูกะลาแกะอย่างนี้ก็ตีลงทางโซนทางวัดศรีสาทอง นะครับตีลงทางโซนวัดศรีสาทองนะครับอาจจะตีลงทางโซนหลวงพ่อปิ่นอะไรประมาณนี้ตรงนี้เป็นข้างนะฮะนะครับเป็นข้างแล้วก็มีตะกรุดดอกหนึ่งสวยดีนะ นะครับสวยดีเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะฮะผ้าเขาสวยดีนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นองค์สุดท้ายที่ผมได้มาวันนี้นะฮะ นะครับผ้าอย่างนี้ก็ต้องตีลงทาง เอ่อชินราชใบเสมาแหละครับ นะครับพิษณุโลกละฮะอย่างนี้ก็ต้องตีลงทางพิษณุโลก นะครับชินราชใบเสมาเนี่ยนะผมถือว่าเป็น พระอยู่ในชุดเบญจภาคีนะครับ เนื้อชินนะครับ มีอะไรบ้างมีชินราชใบเสมานะครับมีพระหูยานลพบุรี พระมเหสวน พระท่ากระดาน เอ่อพระล่วงลางปืนนะครับเนาะจะมีอยู่ ห้าองค์เบญจก็จะมีห้านะครับเบญจก็จะมีห้า นะครับองค์นี้ก็เป็นชินราช นะครับไมเสมานะครับจะมีฐานสูงฐานเตี้ยอย่างนี้ฐานเตี้ยนะฮะอย่างนี้ฐานเตี้ยนะครับคงกระพันฮะสายสายเหนียวสายคงกระพันชาตรี นะครับประมาณนั้นนะฮะพระประมาณนั้นส่วนองค์นี้ได้มาแต่เมื่อคืนละนะครับหลวงพ่อรวยองค์นี้เลี่ยมทองนะครับได้เลี่ยมทองมา ผมก็จะพยายามเก็บเลี่ยมทองไว้เยอะๆแต่ไม่รู้จะเก็บได้หรือเปล่านะบางทีก็ ลูกค้าอยากเล่นก็ลงให้ลูกค้าเล่นบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าพอเก็บได้ก็จะเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เนาะเพราะบางทีช่วงนี้ทองแพงด้วยซื้อยากๆนะฮะกว่าจะหาซื้อได้นะฮะนะครับกว่าจะหาซื้อราคาที่คิดว่าถูกใจกันได้นี่ลำบากนิดนึงหลวงพ่อรวยนะฮะเลี่ยมทองสวยดีฮะนะครับ อ่ะวันนี้ก็ได้พระมา จำนวนหนึ่งอาจจะไม่เยอะแยะมากมายนะครับนะครับแต่ก็พอได้มาถ่ายคลิปพอได้มาลงสนาม นะครับพอได้มาถ่ายคลิปพอได้มาลงสนามนะฮะพอได้มาพูดมาคุยกันนะฮะ อย่างไรแล้วนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกับผมใหม่ นะครับสุดท้ายนี้นะครับ <coughs> ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะฮะสุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานครับเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง นะครับ เซียนตัวใหญ่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการรับชมรับฟัง สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ